ล่าสุดสำหรับประชาชนผู้ขอรับเงินเยียวยาเราชนะที่ไปยื่นทบทวนสิทธิ์ก่อนหน้านี้ด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายกลุ่ม เริ่มกันที่กลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือผู้ที่ไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์ หรือว่ายื่นขออุทธรณ์นะครับ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เนื่องจากก่อนหน้านี้ท่านไปลงทะเบียน และได้รับแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากเหตุผลในส่วนของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 การเป็นเจ้าที่ของรัฐ หรือว่าเป็นผู้ได้รับบำนาญ รวมถึงการที่แจ้งว่าท่านเป็นผู้มีเงินฝากในธนาคารเกินเกณฑ์ที่กำหนด ในกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้ท่านสามารถไปตรวจสอบผลการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แล้วที่เว็บไซต์เราชนะ .com ไปตรวจสอบได้เลยนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งหากว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ เงินก้อนแรกก็จะโอนเข้าในแอปเป๋าตังของท่าน ในวันที่ 11 มีนาคมนี้เป็นต้นไป และก็จะทยอยได้รับเงินคนละ 7,000 บาท มีเวลาใช้เงินไปจนถึง 31 พฤษภาคม 64 ส่วนกลุ่มทบทวนสิทธิ์กลุ่มที่2นะครับ ก็คือผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ในกรณีที่โดยได้รับแจ้งว่ามีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ก็คือในปีภาษี 62 และท่านได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ พร้อมทั้งได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ของปีภาษี 63 ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมสรรพากรควบคู่ไปด้วยตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ในกลุ่มนี้นะครับท่านสามารถตรวจสอบผลการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมเป็นต้นไป ที่เว็บไซต์เราชนะ .com ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ในกรณีที่มีเงินได้พึงประเมินในปีภาษี 62 เกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ก็ขอให้ท่านรีบดำเนินการทบทวนสิทธิ์ โดยกดปุ่มทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์เราชนะ .com พร้อมทั้งยื่นแบบแสดงรายการภาษีในปีภาษี 63 ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรควบคู่ไปด้วย ก็มีเวลาอีกไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคม 64 นี้ อันนี้เป็นกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ที่ไปยื่นมาแล้วก่อนหน้านี้ ส่วนกลุ่มทบทวนสิทธิ์กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่ไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่ากลุ่มพิเศษและได้รับแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับท่านมีโอกาสยื่นขอทบทวนสิทธิ์หรือว่ายื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่6ถึง31มีนาคม64นี้ ก็ยื่นได้ทั้งที่เว็บไซต์เราชนะ .com หรือว่าจะไปยื่นด้วยตัวเองที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ ตามที่ท่านสะดวกเลย นะครับและหากว่าท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์และจะมีการแจ้งว่าท่านจะได้รับเงินหรือไม่ได้รับเงินในวันที่7เมษายนและก็จะ